เกิดเหตุพายุฤดูร้อนพัดถล่ม4หมู่บ้านในตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยบ้านเรือนประชาชนก็ได้รับความเสียหายพังทั้งหลัง1หลังคาเรือนค่าเสียหายก็กว่า1ล้านบาทเลยทีเดียว นายนันทวิทย์นาคแสงปลัดอาวุโสอำเภอกันทรวิชัยได้รับแจ้งจากชาวบ้านหวายตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยว่าได้เกิดมีฝนตกหนักและก็มีลมพายุกระโชกแรงถล่มบ้านเรือนของราษฎรในตำบลนาศรีนวลได้รับความเสียหายหลายสิบหลังคาเรือนหลังจากได้รับแจ้งแล้วก็ได้ประสานงานไปยังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามตรวจสอบอย่างบริเวณดังกล่าว โดยเช้าวันนี้นายนันทวิทย์นาคแสงปลัดอาวุโสอำเภอกันทรวิชัยพร้อมด้วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามนำกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.นาศรีนวลลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการตรวจสอบพบว่ามีบ้านเรือนของชาวบ้านในหมู่ที่ 4 หมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 ได้รับความเสียหายจำนวน 13 หลังคาเรือนซึ่งบ้านเรือนที่เสียหายส่วนใหญ่ก็จะเป็นถูกลมพายุพัดหลังคาสังกะสีหลุดออกจากตัวบ้าน มากน้อยแล้วแต่จำนวนและก็ในจำนวนนั้นก็มีบ้านที่เสียหายถูกลมพัดทั้งหลังจำนวน 1 หลัง ซึ่งเจ้าของบ้านต้องอพยพไปอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กซึ่งในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาศรีนวลก็นำอุปกรณ์จำพวกสังกะสีไม้เข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและก็บ้านเรือนเสียหายในเบื้องต้นแล้วสำหรับบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายมากก็ได้รายงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดมหาสารคามเพื่อที่จะได้จัดสรรงบประมาณมาให้การช่วยเหลือซ่อมแซมตามกรอบที่รัฐบาลกำหนดโดยนางสุบรรณบุญสอนอายุ 62 ปีที่ได้ถูกลมพัดพังบ้านพังเสียหายได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเกิดฝนฟ้าเย็นวานนี้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกด้วยซึ่งตนเองกับหลานได้นั่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านเมื่อฝนตกหนักและก็ลมแรงกำลังคิดที่จะขึ้นไปอยู่บ้านที่ถูกลมพัดแต่เปลี่ยนใจพาหลานหลบไปยังบ้านหลังเล็กที่อยู่ใกล้เคียงเมื่อลมแรงขึ้นเรื่อยๆฟ้าก็ร้องเสียงดังไม่นานก็มีพายุหมุนที่เป็นสีดำๆพัดมาที่บ้านของตนพร้อมกับทั้งดึงบ้านของตนเองพังไปทั้งหลังซึ่ง เกิดมานั้นก็เพิ่งจะเห็นเท่านั้นเองนอกจากนี้บริเวณหมู่ที่ 4 บ้านหวายก็ยังมีบ้านเรือนของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายร่วมด้วย